จะเป็นอย่างไร ถ้าความมืดมิดที่เราโหยหาไม่ใช่แค่การลอกเลียนแบบ แต่คือภาพสะท้อนของตัวเราเอง หนังที่เล่ามากกว่าที่เห็น วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนึ่งในแนวภาพยนตร์ที่ทรงเสน่ห์ที่สุด นั่นคือ นีโอ-นัวร์ นีโอ-นัวร์ ไม่ใช่แค่การนำหนังนัวคลาสสิก อย่าง The Maltese Falcon หรือ Double Indemnity มาสร้างใหม่ แต่มันคือการตีความและตรวจสอบองค์ประกอบของนัวดั้งเดิมอีกครั้ง ผ่านมุมมองที่ทันสมัย ซึ่งมักจะมืดหม่นและกำกวมยิ่งกว่าเดิม ให้ความรู้สึกที่หนักหน่วงกว่าเดิม เตรียมตัวให้พร้อม เราจะสำรวจว่า ภาพยนตร์เหล่านี้ปรับตัวเข้ากับความวิตกกังวลร่วมสมัยได้อย่างไร และทำไมความเยือกเย็นที่มีสไตล์ของพวกมัน จึงยังคงดึงดูดใจเราเมื่อจนถึงทุกวันนี้ ถ้าพูดถึงหนังนัว ภาพขาวดำคือสิ่งที่ผุดขึ้นมาในหัว แต่ นีโอ-นัวร์ ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดนั้น พวกเขาใช้จานสีที่เสริมบรรยากาศอันมืดมิดและหยาบกร้านได้อย่างยอดเยี่ยม ลองดู Blade Runner ปี 1982 ที่ใช้แสงนีออนบาดตา และเมืองที่เปียกฝนตลอดเวลา หรือ Seven ปี 1995 ที่ใช้โทนสีเทา น้ำตาล และความมืดที่ชวนอึดอัด นั่นคือการบอกว่าโลกนี้มันหม่นหมองแค่ไหน และที่สำคัญ ความกำกวมทางศีลธรรมก็ถูกขยายให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ตัวละครเอกและตัวร้ายถูกกำหนดนิยามที่คลุมเครือยิ่งกว่าเดิม สะท้อนโลกที่ฮีโร่ผู้ชัดเจนหาได้ยาก เช่นในไชน่าทาวน์ที่แจ็คนิโคลสันในบทนักสืบเจคกิตเทส พยายามจะทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่สุดท้ายเขาก็ต้องจมดิ่งลงสู่ความมืดมิดของระบบที่เน่าเฟะ นีโอ-นัวร์ คือการรื้อสร้างต้นแบบตัวละครดั้งเดิม ตัวละครเฟมฟาทาวหรือหญิงร้าย ไม่ได้แค่เป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์ที่นำพาหายนะอีกต่อไป แต่มีความซับซ้อน มีมิติ และมีแรงจูงใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิมอีกมาก อย่างเอเวลินเมอร์โวเร่ในไชน่าทาวน์ที่เธอไม่ใช่แค่คนหลอกใช้ แต่เป็นเหยื่อของความเลวร้ายที่ยากเกินจะจินตนาการ ส่วนนักสืบผู้เย้ยหยันโลกก็ยิ่งแตกสลายและโดดเดี่ยวมากขึ้น อย่างใน The Long Goodbye ปี 1973 ที่ฟิลิปมาโลดูเหมือนเป็นคนตกยุคในโลกที่เปลี่ยนไปแล้ว หรือริกเดกการ์ดใน Blade Runner ที่ต้องตามล่ามนุษย์เทียมและสงสัยในความเป็นมนุษย์ของตัวเอง
Time to die.
และระบบที่ฉ้อฉลก็ยิ่งหยั่งราก และแผ่ขยายไปทุกหนแห่ง ตัวอย่างชัดเจนคือ LA Confidential ปี 1997 ที่ตำรวจเองก็ไม่ได้ขาวสะอาด พวกเขาต้องเล่นตามกฎของโลกที่เต็มไปด้วยการคอร์รัปชัน นีโอ-นัวร์ คือการเจาะลึกธีมของความแปลกแยก การบริโภคนิยม และการสูญเสียเจตนารมณ์เสรีของปัจเจกบุคคลในโลกที่กว้างใหญ่และไม่แยแส ลองนึกถึง Taxi Driver ปี 1976 ที่เทรวิส บิคเคลถูกกัดกินด้วยความโดดเดี่ยวในเมืองที่ไม่เคยหลับใหล ลองดูตัวอย่างที่น่าสนใจอย่าง Blade Runner 2049 กับภาพของสังคมทุนนิยมที่ควบคุมทุกอย่าง หรือ Drive ที่แสดงความโหดร้ายแบบไม่พูดจากับโลกที่เย็นชา อะไรคือสิ่งที่เราจำได้ทันทีเมื่อพูดถึงนีโอ-นัวร์ คือสุนทรียะที่โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การใช้แสงและเงาแบบเคียรุสคิโรที่สร้างความคมชัดของภาพ และสร้างความรู้สึกถึงการมีอยู่ของอันตรายที่ซ่อนเร้น ภูมิทัศน์เมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูง และแสงไฟนีออนบาดตา อย่างใน Blade Runner หรือ Drive และดนตรีประกอบที่กระตุ้นความรู้สึกสุนทรี ที่ช่วยนิยามรูปลักษณ์และความรู้สึกของนีโอ-นัวร์ได้อย่างแท้จริง ด้านการเล่าเรื่อง นีโอ-นัวร์มักจะใช้การเล่าเรื่องแบบไม่เป็นเส้นตรง เพื่อทำให้ผู้ชมต้องปะติดปะต่อเรื่องราวเอง อย่างใน Memento ที่ตัวละครเอกมีความจำเสื่อม ผู้บรรยายที่ไม่น่าเชื่อถือทำให้เราต้องสงสัยทุกอย่างที่ได้ยิน อย่างใน Fight Club และตอนจบที่กำกวมทำให้เรื่องราวตราตรึงอยู่ในใจไปอีกนานหลังเครดิตขึ้น อย่างตอนจบของไชน่าทาวน์ที่ไม่มีใครมีความสุขเลย และผลกระทบของมันก็ยังส่งต่อถึงวงการภาพยนตร์ร่วมสมัย รายการทีวีอย่าง Breaking Bad หรือ True Detective และแม้แต่วิดีโอเกมอย่าง Max Payne หรือ Disco Elysium เป็นการพิสูจน์ว่าเสน่ห์ของนีโอ-นัวร์นั้นเหนือกาลเวลาจริง ๆ แล้วทำไมความเยือกเย็นและความไม่สบายใจในนีโอ-นัวร์จึงยังคงสอดคล้องกับผู้ชมในวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2025 เพราะมันสะท้อนความรู้สึกของเรา การมีส่วนร่วมกับเรื่องราวด้านมืดมิดเหล่านี้ มอบรูปแบบของการใคร่ครวญและทำความเข้าใจความวิตกกังวลในยุคสมัยใหม่ ได้อย่างมีเอกลักษณ์ นีโอ-นัวร์ไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือกระจกที่สะท้อนความจริงอันซับซ้อนของโลกใบนี้ ที่เราทุกคนกำลังใช้ชีวิตอยู่ และมันทำให้เราเห็นว่า บางครั้งฮีโร่ก็ไม่ได้ชนะเสมอไป และความดีก็ไม่ได้อยู่เหนือทุกสิ่งเสมอไป คุณล่ะครับ?